จ้าพี่น้องจ้าสุกัญญาก็มาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเตรียมอาหารให้คุณสามี อันนี้ก็คือขนมปังนะคะ และนี่ก็กล้วยค่ะ และนี่ก็คือฟอร์มาโจ สามีสุกัญญา ตื่นมาแล้วตอนเที่ยงก็จะกิน tost ขนมปังกับฟอร์มาโจนะจ๊ะเนาะ เรียก tost นะจ๊ะขั้นแรกเราก็จะหั่น แต่สุกัญญาต้องหั่นกล้วยสุกัญญาก่อนนะ เพราะสุกัญญาก็จะกิน tost แต่ว่า tost ขนมปัง tost กล้วย banana นะคะ วันนี้ก็ยังไม่มีขนมคุกกี้ เพราะว่ากินน่ะ นี่นะคะเราก็เอาใส่เข้าไปใน ขนมปังเราเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไป ย่าง <laughs> มันจะหอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆทำง่ายๆ แต่อร่อยได้คุณค่าทางอาหารค่ะ <laughs> นะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้มาประกบกัน ไม่ต้องใช้นงใช้เนยอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วของสุกัญญา นี่ของสามีค่ะ โอ้โหมันร้องแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนมันร้องแล้วค่ะ แต่สุกัญญายังหั่นไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> คนละชิ้นจ้ะกับกาแฟนะจ๊ะเนาะ อาหารกลางวัน อาหารว่าง เสร็จแล้วก็ เห็นไหมคะ มาวางแบบนี้เลยค่ะ เอามาวางเรียงกันแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ ง่ายไหมคะ สุกัญญาทำ ง่ายๆ โอเค แค่นี้แล้วก็เอาขนมปังมา ประกบกันค่ะ แค่นี้ก็เอาไปย่างเตา เตาไฟฟ้าได้เลยค่ะ อันนี้เหลือ สุกัญญาจะทำให้สามีสองอัน อันนี้เหลืออีกหนึ่งชิ้น หักขนมปังให้ประกบกันเลยค่ะ <laughs> เพราะเหลืออีกนะคะ ไหนๆก็ใส่ให้หมดเลย ถ้าทางจะไม่หมดเพื่อนๆ สงสัยจะให้แกกินเล่นอันนั้นน่ะ อืม อันนี้ของแถมให้สามี มันร้องแล้วเราก็ไปย่างกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ เตาสุกัญญาก็พร้อมแล้วนะคะ ไฟก็ลุก <laughs> ไม่ใช่ไฟลุก แล้วก็จะเอาขนมปังเรามาวาง อันนี้ของสุกัญญา ของสุกัญญาขนมปังกล้วย ทอดกล้วยนะคะ ทอดบานาน่า ของสามีสุกัญญา แล้วเราก็ปิดเลยค่ะ
Non solo l'acquirente mi ha restituito.
แค่นี้ราคาง่ายไหมคะ?